โอ้ ขณะนี้เวลาประมาณ 10 นาฬิกา 10 โมง 10 โมงเช้านะทุกคน 10 โมงเช้า 10 โมง 10 โมงของวันที่ 11 เดือน 10 ปี 65 นี่ ผลปรากฏว่า ปิดคันตรงที่ ปิดคันเสียวตรงที่ขาดไม่อยู่ ก็เลยต้องถอดเครื่องสูบน้ำไดออกขึ้นสู่ที่สูงทุกตัวเลย แล้วทีนี้เมื่อเราปิดไม่อยู่ ก็ชะลอการไหลของน้ำ ตอนนี้ก็ระดมกำลังทั้งกำลังกายกำลังใจ แล้วก็ต้นไม้ไม้ไผ่ จากพี่ๆน้องๆชาวบ้านหลายบ้าน เพื่อที่ไปทำฝายชะลอการไหลของน้ำ นี่ น้ำซึมเข้านะทุกคน บ้านสวนไม่ได้น้ำท่วม น้ำซึมเข้า สุดยอดของสุดยอดแล้ว ทุกคนทำเต็มกำลังแล้ว ปิดตรงที่ขาดไม่อยู่ ปิดไม่สำเร็จ เมื่อปิดไม่สำเร็จ ก็ช่วยกันทำฝายกั้นน้ำเพื่อชะลอน้ำ ทำฝายชะลอน้ำ ไม่ให้น้ำแรง ไม่ให้น้ำไหลแรง นี่สุดยอดเลย อันนี้คือท่วมไปแล้ว ท่วมไปแล้ว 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 แล้วก็บ้านสวนกำลังเตรียมอาหารข้น อาหารหยาบของวัว เพื่อที่จะไปช่วยกันทำฝายชะลอน้ำอีกรอบหนึ่ง คาดว่าต้นไม้จะไม่รอดเยอะเลยทุกคน ตาเหลียวกับยายออนกำลังปั่นต้นอ้อยกับต้นกล้วยไปดูกัน นี่เห็นไหมทุกคน ต้นอ้อย เพิ่งไปเอาต้นกล้วยมา นี่ อ้อยสด อ้อยสด อาหารหยาบของวัว ยอด นี่ ปั่นแล้ว นี่กำลังปั่น ยายออนกำลังปั่น เร็วมาก นี่ สุดยอด นี่คืออาหารวัว สุดยอดเลย